สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกับสภาพี่น้องเนี่ยแหละมากินข้าวกินน้ำอีกค่ะหากินข้าวแลงนำกันเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบเป็ดต้มเป็ดละกันนี่ละค่ะ ไอ้
ตำแตง
ตำแตงไข่ต้มในหูดำตำให้สาวเฉิ่มกินมั้งค่ะตำแตงค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะปิ้งปลาหมึกของมักคือเก่าแหละเนาะค่ะปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกยำเลย
แต่ว่าก่อนสิกินเนาะค่ะนี่ก็มีเติมให้อีกเด้อพี่น้องนี่ค่ะ
นี่จ้า
แม่กับพ่อสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ้า
เนี่ยครับ ดีแล้วด้วยพ่อ
นะบ่ไม่นี่คือไม่ได้ยิน เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะจะได้รับของขวัญอีกแล้วค่ะของสาวเฉิ่มเนี่ยค่ะส่งมาจากเนาะค่ะพี่หนิวเนาะค่ะ พี่หนิว ร้านพีทเอ็กโคห้างเดอะมอลล์ ห้างเดอะซีนทาวอินทาวเนาะค่ะพี่หนิวเนาะค่ะขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ขอบพระคุณนะจ้า
ที่เป็นอีหยังเนาะค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันเนี่ยพี่น้อง นี่ก็ได้รับของขวัญมากับหาพ่อกับแม่มาแกะน้ำรดค่ะก่อนจะกินข้าวเนาะค่ะ
ไม่ไร
แมงใหม่ มาน้ำไฟเด้อ
เอาไปใจสายเขา
ไฟเฮาอัน นั่นสองหลอดไฟสองหลอด
ไฟฝากันนะคะพี่น้อง อึ๊บ ค่ะเป็นซีรีส์เล็บ อึ๊บ มีจดหมายพร้อมแล้วค่ะ ติดตามสาวเฉิ่มและนายหูดำมาตลอดนะคะทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้เป็นชุดของสาวเฉิ่มแต่ส่งมาครั้งต่อไป จะมีของนายหูดำนะคะ <laughs> ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ อันนี้เพิ่นมอบให้สาวเฉิมนะคะเดี๋ยวสาวเฉิมจะแกะสู้พี่น้องเบิ่งนำกันมาเลยค่ะ อันนี้ขออนุญาตฉีกเลยนะคะ อึ๊บ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ยังเนี่ยเธอ
หมวกหมวก
หมวก <laughs> สวยๆเลยพี่น้อง
สีสวย
เนี่ยสีเซ่กับเสียเนี่ย
เอาแม่นี่ดิเอาแม่เข้ากันพอดีเนี่ย
เซ่กับสีเสีย
สีสวย
เอาของแม่ใส่นะค่ะ <laughs> สวยนะแม่นะ
สวย
มีสามชิ้นนะคะ
ใส่ไปเลี้ยงงัวพอดี
แล้วก็ยังมีอีกด้วยค่ะ แม่มีสูตรของสาวเฉิ่มเนี่ยนี่นะทั้งหมดนะมีสูตรเดี๋ยวแม่จะอยากได้อีกนิดนึงเลย
นี่สีเขาก็นี่
เด้
เออสุดใส่
โอ้บ่แม่นพี่เพิ่นตัดเองบ่เนาะ
สุดใส่
หรือพี่เพิ่นตัดเย็บเองเนาะพี่น้อง
ใส่เป็นหมวกเป็นสุด อ๋อเป็นคือผ้าไหม
โอ้สูตรแตก
แซ่บนะ
พี่น้องมันด้วยค่ะ คุณนาย
ได้แล้ว
อืม
<laughs>
สุดแสกพอดีเลยค่ะสุดงามพอดีใส่ของเสริมใส่เลยด้วยเนี่ยค่ะ แต่ว่าเสริมเป็นคนผู้หนึ่งเนี่ยค่ะแบบว่าโอกาสดีๆค่อยจะได้ใส่เสื้อผ้างามๆเนาะค่ะ ปกติเสริมกับสิใส่อยู่
เออชุดนี้
สีนี่สีชุดนี้
เออชุดนี้
ชุดนี้ชุดนี้
เด้สีสุดของข่อยใส่ตัวไหนเธอ
เออเออเออ
นี่พี่น้อง เป็นก็ค่ะสีร้องใส่เบิ่งพี่น้อง
เออ
งามเนาะตัวนี้นะคะใส่สิบ่ มีสิบป่ะเนี่ยเธอ
ไม่มี
ได้อยู่
อ๋อ พอดีเลยค่ะเด้
เออใส่เสียจำนั่นล่ะเออจังซั่นล่ะน่ะ ขายหน่อไม้แบบนี้ แรง
นี่เด้พี่น้องงามว่าค่ะเป็นชุดกันพอดีเนี่ยค่ะแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่แม่ใส่เนาะค่ะ
เออ เป็นชุดกัน นี่ ใส่ชุดนี้
รวมถึงอีกชุดหนึ่งเป็น 3ชุดค่ะที่พี่เพิ่นส่งมาให้นะค่ะ
เออ สาม
ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณพี่นิวพร้อมค่ะ
อันนี้ใส่เป็นชุดกันนะ
เพิ่นส่งมานี่เราจะขออนุญาตถอดไว้ก่อนเพราะว่าสิกินข้าวนะพี่น้องนี่
นี่ใส่เป็นชุดกัน นี่ใส่เป็นชุดกันนะ
น้องใหม่มาหลายคนเลย
แต่ละมาให้เป็นชุดนะ
พี่นิวค่ะหากรุงเทพมหานครเนาะค่ะค่ะ
อันนี้ใส่เป็นชุด
ไปค่ะบัดนี้ทีละค่ะเราเสริมกับมาแจกของขวัญสู้พี่น้องเบื้องละกันเราเสริมกับไอ้ครอบครัวกับสถานพี่น้องนี่เด้อค่ะบัดนี้กินข้าวน้ำกันเนาะค่ะแต่ขออนุญาตไปล้างมือด้วยค่ะ
งาม
มาบัดนี้ครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
มาได้จ้ากินข้าวแล้วกันเด้อ
ครับเด้อ
เราคนละกินข้าว
ชุดสวยๆแล้วค่ะได้ชุดสวยๆเลย
ไปสุดสวยนะสาวเสริมมัน สามชุดเลย
สามชุดค่ะนี่ชุดนี้สี่กับใส่เลยเนี่ยเนาะแม่นะ
ได้ใส่แบบนั้นล่ะ
ใส่กับเยี่ยมแบบนี้เลย
ใส่แบบใส่เสื้อแบบนั้น
กินตามแกงเลยครับ กินกันฝีมือเจ้าของใช่ปะ
พ่อซีมพ่อ
เอาโจ๊กเข้าโจ๊กเข้าบอล
ลาบเป็ดค่ะ
ต้มเป็ด เป็ดต้มเป็ด
กินปิ้งปลาหมึกก้อนเลยค่ะดับแรกไปเสร็จ แม่ปิ้งไก่ ของแม่กับปิ้งไก่ค่ะ
เอาเหนียวที่อุ่นเขาเย็น
พ่อก็มาละ
อืม พอดี อย่าบอกไป
ผมมั้ง
อืม
พ่อกินได้ค่ะ
อืม
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลหรอกเขามือ ฝนตก
เขาหู
อืม ครับว่าล่ะ
แบบนี้
มาเด้อพี่น้องมาฟังเสียงหน่อยค่ะ เสียงบรรยากาศ
บ่มวน กลมห้อง กลมห้องเงียบละ
อืม
นะพี่น้องต้มเป็ดก็แซ่บลาบเป็ดก็แซ่บพี่น้อง
เป็นสังขารนะ
อืม
เขา
อืม
อืม มาสุดกัน
อืม
แบบเนี้ย
อืมไม่เอาดักไปแล้วมา
อืมสมดีนะสมเผ็ด ไม่เลยดี
ต้มแซ่บ
อืม
เป็นมะขามเหรอ ขามอยู่
ตามหยิบง่าย
มาละอีกคน
ผมเยอะของแท้นั่นแหละ
ๆมาหลายนะ
พอดีเลยพอดีเลย
ตามโลกไปหลายโลกสิมาละ โลกหลายโลกสิ หวานเลย
ตำแต่งกับแซ่บๆเลยเนาะ
ฝีมือแบบ
ทานเลยสิ
อายยกคำเผ็ด
นี่เลย มันคงมาหนึ่งเบิด
อืม
พี่น้องมันอยากซอยเราเสริมมันกับว่า เก็บตัวไปขายส่งให้เพิ่นแน่เก็บพริก <laughs> พอจะมีได้กินพี่น้องก็ ให้พี่น้องให้เราค่าให้เป็นตัวให้แม่ย่าแน่ ก็พริกเนี่ย ถูกน้ำลูกมือกับหมดน้ำลูกมืออ้าว
น้องน้องเราเนี่ย แบบยังไง
อืม
มาเลี้ยงหลายคำมือ
แรงหลายเลย
พอมันไม่ดินละมือ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนัก
ล้นสาวกินดีพี่บอก
แต่พ่อ
เออ ล้นสาวกินดีแม่งไม่หน่อยตา
อย่าหานะนี่เป็นที่เผา
อืม นั่นแหละ
ชอบปันอะไรวะ
กินไข่บาท
เนี่ยหาปันใจทันน่ะ
อ้วนเลย
พ่อเนี่ยเป็นไงพันเนี่ย ตัวผู้ตัวขาวเนี่ย
แค่นั้นตรงไหน
ไอ้พัน มาเชิงไก่ห้องอย่างเดียว
เป็นตลาดแล้วละมีหลายปี เป็นตลาด
ก็คือว่าน้ำเสือแดงนี่หนักเป็นสีขาวหมด
เพิ่นไก่งวง เมืองไก่งวงไก่งวง
ได้ตีท่อนที่ตัวนั้นข้มขืนเอาเบิ่งออกมาจะเป็นสีขาวหมด
ไปพัน
มันเมามาละ
แซ่บ เมื่อครับแซ่บเมื่อ
ไอ้แผ่น ต้มกับส้มได้เยอะอยู่
ว่าเราพอกินมะลาเก้งเลย กินมะละ
จักหน่อย
ผักเขาก็ได้มะเขือ ถั่วมะระค่ะ ย้ำแก่งกับไม่ได้ถามหาพายุตู้เลยนะแม่นะแม่นะ
คือหลายเด็ดเท่าใดแห้งแท้
โหระพากับไม่ได้ซื้อละ
เด็ดเท่าใดแห้งแตกออก
ถ้าแม่ขาวมันใจแล้วฮะ ถ้าแม่ขาวสลับ
ทำไมเขาไม่เรียนเขาแบบปลูกหัวหอมไม่เขา เขาจะใส่ดู หอมแดงไหมเนาะ
ใช่ไหมฮะ
อยากได้รส
ต่อไปอยากกินเขาอยาก
บอกเป็นมดติดแล้วค่ะ
ใบของเสือกินเลย ชอบกิน
ตอนนั้นไม่อยู่เพื่อน คิดนะ
คนน่ะบอกเราสนใจนอนค่ะ
สีงามอยู่
คือกลม
กรอบเลย
นั่งใหม่ นั่งใหม่พี่น้องอะไร
แมงหลายค่ะ
แม่งมันหลายแม่งตัวที่โตที่โต
มันคือเต้านำ มาค่ะ
ยังไม่พี่น้อง
คือหลายแต่ว่ามันเนาะ
เดี๋ยวมันเอาลงสายอยู่
ใจลงสาไปห้อง
มันหลาย ทำไม
เพื่อนเอามาทีหลายตั้งแต่ค่ะ น้ำท่วมทงก็ไม่หมองเกาะ นี่ไฟเขียวบ้านเขาเสริม
ไปมัน
สิ่งแวดล้อมแบบนี้เนาะค่ะเขาก็ต้องปรับตัวเขาให้ได้ นี่แหละ ถามว่ารำคาญบ่กับรำคาญอยู่ค่ะแต่ว่าในเมื่อเขาเลือกมาอยู่น้ำเพลินล่ะ เขาก็ต้อง
คุณอยู่ก่อน
หรือเสียว่าเพิ่นเป็นส่งสัญญาณที่ดีเนาะค่ะเวลาเขาเอา แมวมาล่อมาเลี้ยงไฟสีม่วงมาเถอะเนาะ ที่มีแมลงเยอะกับแต่ว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะยังไม่มีสารเคมีหลาย เอามากินไม่เห็นหนึ่ง
แซ่บแซ่บ มาละเบิดพี่น้อง ทงหน้าเด็กยังไม่หลายแล้ว บรรยากาศทงหน้าพี่น้อง
ชั่วโมงเมื่อไหร่มันมีฝนตกแล้วก็คนเอาเลยมั้ง
น้ำท่วมให้นะไม่หมองลง
โกห้องครับ
เอาแกงกบไปนั่ง
กบบอกด้วยมั้ง
ลองไปเฮ็ดเบื้องหลังพี่น้อง มันทายทำไม่ได้ค่ะเขาสึกกันไหนว่าดำบ่เก่งเป็น เรื่องกล้องเนี่ยค่ะ แสงบ่พอ บัดนี้คันไปกับไปน้ำกันทั้งสิ้นนะค่ะ สิบ่มีคนอยู่ ก็เลยบ่ได้พากันไปนะ ถ้าเป็นถือว่ากบยังไม่หลายเนาะ
นั่นมาแสดงว่า
เห็นมันต้อง
บ้านของเราไม่ค่อย
เป็นเงินบ่หลายนะ
ใต้ บ่ได้
มันหลายนะ
ที่ยาไปใส่หาใส่เบ็ดมันนี่
เอาหมดพอดี
นี่นะมันกับกล้วยเลยค่ะ
ไปติดมา
เอาที่นึงกินมันแล้วค่ะ
หลับไม่แข็ง
มันแข้งกินเข้าไปหลับ แต่เวลาไม่แข้ง
ทำกันเจ้าเขาหัว
หอมดีจัง ข้างใน
เรื่องกติกากันเนี่ยฮะ แล้วกินแซ่บไหม
ไม่ต้องเฮ็ดหลายหลายเหลือเยอะก็
ธรรมดาแม่งเลย
ไม่นะ แซ่บเป็นเป็ด
น่าทำยังไง เสียหาย
พอดีเลยไม่บอก
แก่เบิด
ทำสุดท้ายแล้วฮะ
นู่น
แล้วจะไม่ตอนน้ำมู
นี่ละเอียดกัน
รู้แต่ไหนแบบ
กินแต่เลย
นั่นแล้วไปเจอ ลงมานั่ง
พอแล้วเป็นห้าเขาเสริมเหมือนพี่น้อง
คือแบบ
คลิปนี้แล้วค่ะเขาเสริมกันดีนะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะ แล้วก็ได้ของขวัญมาพร้อมแล้วค่ะพี่หมิวคนมา คุณหมอบของขวัญมาให้เขาเสริมแล้วค่ะมือนี่เป็นชุดสวยๆเนี่ยค่ะขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณเลย
คลิปนี้กาจังในกับฝากพี่น้องนำเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจเขาเสริมและกับครอบครัวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
บอกพ่อกันอย่างบ้านพ่อนี่นะพ่อนะคะ